สวัสดีครับ มาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ ครับ วันนี้มาอัปเดตอาการนะครับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ พร้อมกับมาป้อนยาพ่อใหญ่ด้วยนะครับ ก็ถึงเวลากินยาอะไรอีกแล้วพ่อใหญ่นะครับ สำหรับยานี้นะครับจะเป็นโปรตีนนะครับ ที่คุณหมอให้ทานนะเพื่อช่วยทำให้แผลนะครับหายเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าบริเวณแผลบริเวณแก้มนะครับ ของพ่อใหญ่ก็รักษามานานแล้วนะครับ คุณหมอก็เลยนะครับลองให้กินยานะครับโปรตีนนะครับ เพื่อที่จะไปกระตุ้นนะครับเร่งทำให้แผลหายไวขึ้นนะครับ นี่นะครับสำหรับยานะครับวันละ 20 เม็ดนะครับ ก็ต้องใส่กล้วยนะครับ ใช้กล้วยนะครับที่เป็นลูกดำๆนะครับ เป็นยาเม็ดใหญ่มากนะครับ ยานี้นะครับก็ยัดใส่ในกล้วยนะครับ เช่นเดิมนะครับ เพื่อที่จะป้อนยาให้พ่อใหญ่นะครับกิน วันนี้ก็มาอัปเดตอาการนะครับบริเวณขาที่ 5 นะครับ หรือว่าทางควานช้างชาวช้างเขาเรียกว่าลึงช้างนะครับ ของพ่อใหญ่มีแผลนะครับ มีแผลแล้วก็เป็นหนองนะครับ เป็นหนองก็ได้ดูชัดแล้วนะครับว่ามีหนอนนะครับ มีหนอนเข้าไปวางไข่ คุณหมอก็ได้ใส่ยานะครับใส่ยาฆ่าหนอนนะครับพร้อมกับฉีดยานะครับ ฉีดยาฆ่าหนอนนะครับ แล้วก็เป็นยาลดอักเสบด้วยนะครับสำหรับยาลดอักเสบนะครับ ก็จะฉีดวันเว้นวันนะครับวันเว้นวันนะครับสำหรับผลเลือดของพ่อใหญ่นะครับ ก็ยังไม่ออกนะครับ ยังไม่ออกมานะครับสำหรับผลเลือดก็จะตรวจนะครับ ตรวจดูค่าไตนะครับ แล้วก็เป็นตรวจดูเม็ดเลือดนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเลือดนะครับ แล้วก็จะคุณหมอก็ได้เก็บเชื้อนะครับบริเวณลึงนะครับ หรือว่าขาที่ 5 ของพ่อใหญ่นั่นเองที่เป็นหนองนะครับ เก็บหนองตัวนั้นไปเพาะเชื้อดูนะครับว่าเหมาะนะครับควรที่จะใช้ยาฆ่าเชื้อตัวไหนนะครับเพราะว่าถ้าจะให้ยาฆ่าเชื้อนะครับ ตอนนี้นะครับก็ยังไม่รู้เชื้อนะครับว่าเชื้อตัวนี้นะครับเหมาะกับยานะครับตัวไหนนะครับ เพราะว่าจะเป็นยากินนะครับ ให้กับพ่อใหญ่กินนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้คุณหมอก็ให้เป็นยาฉีดนะครับ ยาฉีดไปก่อนนะเพราะว่ายาฉีดฆ่าเชื้อตัวนี้นะครับ ก็ครอบคลุมนะครับได้ทุกเชื้อนะครับ ครอบคลุมได้ทุกอย่างนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ตรงกับเชื้อนะครับ แต่ว่าครอบคลุมได้นะครับ ครอบคลุมได้ก็คือลดอักเสบได้นะครับ แต่ถ้านะครับฉีดแล้วนะครับ แผลก็ยังอักเสบอยู่นะครับยังอักเสบอยู่นะครับยังลามเรื่อยๆนะครับก็ต้องดูผลเพาะเลือดเพาะเชื้อนะครับออกมาก่อนว่า จะให้ยาฆ่าเชื้อตัวไหนนะครับสำหรับยาฆ่าเชื้อแบบกินนะครับคุณหมอก็ยังไม่ให้กินนะครับเพราะว่าคุณหมอคำนวณดูแล้วนะครับ ถ้าใช้ แบบกินก็จะดีกว่านะครับจะดีกว่านะครับแต่ถ้าใช้ยาตอนนี้ไปนะครับก็ยังไม่รู้ว่าเชื้อตัวไหนนะครับเหมาะกับยาตัวไหนนะครับแต่ถ้า ให้กินนะครับ คุณหมอคำนวณดูว่านะครับวันละ200 เม็ดนะครับไม่ไหวนะครับเยอะเกินไปนะครับเยอะเกินไปบางทีนะครับตัวยาที่ กินเข้าไปนะครับอาจจะไม่ถูกกับเชื้อนะครับเชื้อที่พ่อใหญ่เป็นนะครับก็อาจจะทำให้เชื้อดื้อยานะครับทำให้ หายนะครับช้านะครับทำให้เชื้อดื้อยาหายช้าลงนะครับก็สำหรับยาฉีดนะครับก็ควบคุมได้นะครับก็คือช่วยระงับในการ ติดเชื้อได้นะครับในการที่จะทำให้แผลลามนะครับลุกลามไปมากกว่านี้ ก็รอนะครับรอผลเลือดนะครับกับผลเพาะเชื้อนะครับยังไม่ออกนะครับสำหรับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ ก็สำหรับแผลบริเวณงวงนะครับดีขึ้นนะครับดีขึ้นมากนะครับแต่ว่า คุณหมอก็เกรงว่ารูนะครับรูงวงนะครับ แคบลงนะครับเกรงว่า แผล หายแล้วรูงวงที่จะใช้หายใจนะครับจะลำบากนะครับเพราะว่ารูนี้แคบลงนะครับก็ต้องรอดูนะครับรอดู อีกสักพักหนึ่งอีกนะครับว่าจะต้องทำยังไงครับจะต้องตัดแต่งเพิ่มหรือ ว่าต้องทำยังไงนะครับต่อไปนะครับสำหรับงวงของพ่อใหญ่แต่ว่าสำหรับบริเวณแผลปลายงวงนะครับดีขึ้นนะครับดีขึ้นนะครับก็เป็นห่วงบริเวณรูนะครับรูที่แคบลงมาด้วยนะครับ เพราะว่ารูต้องใช้หายใจ สำหรับ วันนี้นะครับก็ เป็น วันแรกนะครับวันแรกที่พ่อใหญ่ทานยาเป็นยาโปรตีนนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะได้นำยาให้กับพ่อใหญ่นะครับก่อนที่จะให้พ่อใหญ่กินยาทานยานะครับเดี๋ยวแวะไปดูนะครับแม่พูนนะครับแม่พูนก็มาอยู่ฝั่งนี้นะครับโอ้ยโอ้ยพ่อใหญ่นะครับก้มทำอะไรเนาะนะครับ อยากกินแล้วนะครับเดี๋ยวนะครับมาดูแม่พูนนะมาอัปเดตอาการแม่พูนต่อด้วยนะเพราะว่าเนื่องจากวันก่อนนะครับก็แม่พูน มีอาการถ่ายเป็น เหลวๆนะครับถ่ายเป็นเหลวๆนะครับ คุณหมอก็ให้ยาทานนะครับตอนนี้อาการก็ดีขึ้นปกตินะครับปกติแล้วนะครับแต่ก็ ยังไม่ให้ทานหญ้านะครับก็จะทานเฉพาะ ต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยนะครับกับต้นสับปะรดนะครับก็ ยังเหลือนะครับต้นสับปะรดนะครับของคุณแม่เรวดีนะครับก็ขอบพระคุณท่านมากๆนะครับที่ท่านเมตตานะเป็นห่วงทั้งควานและช้างนะครับ ถ้าการที่แม่พูนถ่ายเหลวนะครับวันก่อนนะครับ คุณหมอก็บอกว่าอาจมีผลจาก กินหญ้าอ่อนนะครับกินหญ้าอ่อนก็อาจจะมีผลนะครับพอกินหญ้าอ่อนเยอะนะครับแล้วก็กินน้ำเยอะนะครับ ก็อาจจะถ่ายเป็นเหลวๆนะครับ ก็โชคดีนะครับ โชคดีแล้วนะครับ ตอนนี้แม่พูนก็ถ่ายปกตินะครับ ถ่ายเป็นก้อนปกติแล้วนะครับสำหรับหญ้าก็ยังไม่ให้ทานนะครับ ยังไม่กล้าให้ทานเดี๋ยวแม่พูนจะกลับมา ท้องเสียอีกนะครับ ถ่ายเป็นเหลวอีกนะครับ ก็อาจจะ เป็นบ่อยๆนะครับ ก็อาจจะไม่ดีนะครับ อาจจะมีอาการแทรกซ้อนอื่นๆมาตามมาด้วย ทางโรงพยาบาลนะครับ ช้างก็เข้าออกประจำนะครับ เชื้อโรคก็เยอะนะครับ ก็เป็นห่วงนะครับ ทั้ง แม่พูนแล้วก็พ่อใหญ่ด้วยนะครับ ถ้าพ่อใหญ่หายไวนะครับ ถ้าพ่อใหญ่หายไวนะครับ ดีขึ้นไวนะครับ ก็จะได้กลับบ้านไวนะแม่พูนก็ไม่ต้อง เสี่ยงนะพ่อใหญ่ก็ไม่ต้องเสี่ยงนะเพราะว่าโรคที่พ่อใหญ่เป็นนะครับ เป็นแผลนะครับธรรมดานะครับ ไม่ใช่โรคติดเชื้อใด ๆ นะครับ ที่ต้องรักษาจากภายในนะครับพ่อใหญ่นี้นะครับ เป็นแผลภายนอกนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ ช้างก็เข้าออกเรื่อยนะครับ มีทั้งท้องอืดนะครับ ท้องเสียนะครับ ก็ อันตรายนะครับทุกอย่างนะครับ แม้กระทั่งรถเข็นนะครับ รถเข็นที่ใช้บรรทุกหญ้านะครับ นี่ของทางโรงพยาบาลนะครับ ก็มีไม่มากนะครับ มีไม่ได้ทุกเชือกนะครับ ก็ต้องใช้ร่วมกันนะครับ ถ้าช้างเข้ามาเยอะๆนะครับ ก็มี สองคันนะครับสองคันที่ใช้บรรทุกหญ้า ก็ใช้ทั้งตัดหญ้าขนหญ้านะขนต้นกล้วยรวมทั้งใช้เก็บขี้เก็บถ่ายนะบริเวณที่ช้างกินช้างอยู่ช้างนอนด้วยนะครับ ก็บางทีนะครับเชื้อโรคก็อาจจะเกาะติดตามรถเข็นนะครับ ที่ใช้ ขนนะครับก็อันตรายนะครับ เพราะว่า รถเข็นนะครับก็ไม่มีส่วนตัวนะครับ ถ้ามีรถเข็นเป็นส่วนตัวก็อาจจะดีนะครับ ก็จะใช้ส่วนตัวไปเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องใช้อาศัยรถเข็นทางโรงพยาบาลนะครับ เพราะว่า รถเข็นส่วนตัวนะครับ ของพ่อใหญ่ทองคูณเลยไม่มีนะครับ ไม่มี นะครับ เพราะว่าถ้าช้างเข้ามาเยอะๆนะครับ ก็ต้องแบ่งปันกันนะครับ ชาวช้างเพื่อช้างด้วยกันนะครับ ถึงแม้นะครับเชือกไหนอยู่ก่อนอยู่หลังนะครับ ก็ต้องแบ่งปันกันนะครับ เพราะว่า แต่ละเชือกนะครับ ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมานะครับ ในเมื่อช้างป่วยนะครับ ก็รีบนำมานะครับ ก็ต้อง ดูนะต้องดูระมัดระวังนะ บางเชือกก็อาจจะเข้ามานะ อาจจะมีเชื้อนะอาจจะติดเชื้อติดอะไรมานะต่างๆนะครับ ก็การใช้นะครับรถเข็นนะครับบรรทุกหญ้านะบรรทุกถ่ายนะครับด้วยกันก็ ต้องล้างต้องดูให้ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้ามีนะครับของส่วนตัวเลยนะครับ ใช้เฉพาะพ่อใหญ่ทองคูณและก็แม่พูนนะครับ ก็จะดีมากเลยนะครับ สำหรับอาการแม่พูนนะครับ ก็กินหญ้ากินอาหารปกตินะครับ ขับถ่ายนะครับ ขับถ่ายได้ปกตินะครับ มาดูนะครับ ถ่ายฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นก้อนนะครับ ก็ต่างจากวันก่อนนะ วันก่อนก็ตกใจมากนะครับ พ่อใหญ่ก็ยังไม่หายนะครับ แม่พูนก็ยังกลับมาเป็นอีกนะครับ นี่นะครับ ก่อนถ่ายของแม่พูนก็ปกติดีแล้วนะครับ ก็เมื่อก่อนนะครับแม่พูนแข็งแรงดีนะครับ ไม่เคยมีแบบนี้นะครับ เพราะว่าการเลี้ยงนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลกับเลี้ยงที่บ้านนะครับแตกต่างกันนะครับ การที่อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ก็ต้อง ดูแลพื้นที่จำกัดพื้นที่นะครับ เพราะว่ามี ทั้งแปลงหญ้าแปลงกล้วยนะครับ ที่โรงพยาบาลนะครับ มี เดี๋ยวนะครับไม่มีที่ เลี้ยงนะครับ แต่ถ้าอยู่ที่บ้านนะครับมาอยู่ที่บ้านก็ สามารถที่จะพาแม่พูนนะครับ ออกไปเลี้ยงกินน้ำคลองนะครับ เล่นน้ำหากินเองนะครับ กินหาต้นไม้ใบหญ้าเองนะครับ ก็จะสดชื่นนะครับ เพราะว่า ช้างเขาเป็นอะไรนะเขาป่วยหรือว่าเขาเป็นอะไรข้างในเราไม่รู้นะครับ เขาก็สามารถที่จะหายาหาต้นไม้กิ่งไม้รากไม้ธรรมชาติกินนะครับ ก็คือ การบำบัดนะครับ การบำบัดช้างนะครับ การที่ไปเลี้ยงข้างนอกนะครับ จากต่างจากที่มัดเดิมๆนะครับ ที่เดียวๆนะครับ ถึงแม้อยู่หลักนานๆนะครับเดียวๆนะครับ ถึงแม้ว่าได้เดินนะครับ ก็แค่ออกกำลังกายนะครับ ความเครียดก็ยังอยู่เช่นเดิมนะครับ แต่ถ้าให้เขาไป ล่ามโซ่ยาวๆ ให้เขาหากินเอง เดินกินเองตามธรรมชาตินะครับ ก็ความเครียดก็จะลดน้อยลงนะครับ ช้างก็จะแข็งแรงนะครับ หลังจากเมื่อก่อนนะแม่พูนมาอยู่กับพ่อใหญ่ก็ไม่เคยเป็นอะไรนะไม่เคยเป็นอะไรนะครับ ก็ มาอยู่นะครับที่โรงพยาบาลนะมาอยู่เป็นเพื่อนพ่อใหญ่นะครับ เนื่องจากอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ ไม่มีคนดูแลนะครับก็เกรงว่าแม่พูนก็จะหลุดจะหนีหายนะครับ ก็พามาเป็นเพื่อนพ่อใหญ่ด้วยนะครับ สะดวกนะครับสะดวกในการดูแลด้วยนะครับ เพราะว่าก็ต้องดูแลคนเดียวนะครับสองเชือกนะครับแยกกันอยู่ไม่ได้นะครับ นี่พ่อใหญ่ก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับก็จะได้ป้อนยานะป้อนยาให้กับพ่อใหญ่นะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝาก เป็นกำลังใจให้กับพ่อใหญ่ทองคูณและก็แม่พูนทรัพย์ด้วยนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ